ได้สิเขาไปเก็บ
เนี่ย ให้แง่หูเออดึงหูไป
โอ้ดีจัง
ดูชิฮะ ดูชิฮะ ดูเขาพูดไหมเพราะไหม ดูชิฮะ รักนะคะเห็นไหม อ๋อพี่ช้างแล้วพี่อะไรอีกลูก
ตาไต่
ตาต่ายกระต่ายแล้วมีอะไรอีกลูก
ตาไต่ ถัง
ช้าง แล้วกระต่ายแล้วก็อะไรน่ะ
ช้าง
ช้าง
กินข้าว
อ๋อช้างจะกินข้าวแล้วมีมดแดงไงไงมดแดง ช้างกำลังกินข้าวค่ะพี่น้อง ดูพี่กระต่ายด้วยอย่างนี้เหรอลูก
ตาไก่กินข้าว
กระต่ายกินข้าว
ตาไก่ไม่กิน
กระต่ายเอ้าทำไมอะลูก กระต่ายทำไมไม่กินน้องเพชร กระต่ายลอยคอเหรอ
ตาไก่ไม่กินหรอกกินข้าวมัน
อ๋อกระต่ายไม่กินหรอก แล้วใครจะกินข้าวล่ะลูก
ไม่
จะไหนจะมาถามคอยว่า ยายแต๋นรักพลอยไหมมันอะ
ถ้าจะลงคาตรงนี้ยืด คนคาอะไร
วันนี้วันพักผ่อนนะคะวันอาทิตย์วันหยุดโน่โน่หนูทำอะไรหนูมานี่ เอามานี่ให้ยายเลยค่ะถ้าอิ่มแล้วมาให้ยายค่ะไม่ได้นะ นะ ถ้าใครทำที่ไม่ดีมันจะโดนทำโทษนะ นะคะ วันนี้วันอาทิตย์หนูอยู่บ้านนะคะหนูนอนบอกไม่ฟังเหรอบอกไม่ฟังเหรอบอกไม่ฟังเหรอ นี่นี่นี่ ตีเลยแหละ ไปเอาทิชชู่มาเช็ดเลยไป ไปเร็วนี้ เอาทิชชู่มาค่ะ ลงไปเอาทิชชู่มา นู่น เอาตรงนี้ก็ได้นี่นี่เอาตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โหไปเบ่งอีก เออนั่นแหละผ้ามา ขี้เหรอ
ไม่
ไม่ผ้าไปเช็ดปากไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ยมันสกปรกนะหนูอย่ามาทำอีกนะ ทีนี้ใครแน่เพชร เบิ่งความมึนหลดมึงเจ้า มึงความมึนเอา บ่มึนดอกเด้ร้านข่อยนะฮู้ฮู้คุณนะ <laughs> โอ้ยไปเช็ดแล้วเอากระดาษไปเช็ดแล้ว อย่าทำน้องเพชร จะให้ยายทำยังไงดีดึงหูไหม
ขอโทษ
เออนั่นแหละ ดีมากถ้ารู้จักขอโทษอ่ะ อย่าทำยายถ้ายายบอกว่าอย่าทำก็อย่าทำนะ โอเคไหม เออเช็ดอ่ะเช็ดเช็ด เช็ดเลยค่ะ เมื่อคืนสองสาวเก่งมาก อ๋อ ขอบคุณค่ะ มั่วเลย พ่อกับญาติลืมเนี่ย ลูกก็ตั้งไปหาพ่อออกมาบ่ได้ได้ยินเสียงพ่อบ่ได้ก็แล่นออกมาลูกก็ได้ นะใครทำทีนี้ใครทำเอ่ย ใครทำจ๊ะ ใครจ๊ะ ใครจ๊ะ เอาใหม่สิ ภาษาอะไรอ่ะ เอาใหม่สิ เอาพี่พลอยพูดสิ เออพี่เอาใหม่นะชิ เอาน้องพลอยสิ โอ้ยภาษาอะไรไม่รู้ เอาใหม่สิคะ สวัสดีค่ะ เละตุ่มเปะแล้วในห้อง กินข้าวอยู่นี่แล้วก็ไม่ลงไปเลยนะคะ วันนี้อยู่ข้างบนห้องนะคะ
แต่นี่บ่ไหน
ฮะ นี่อะไรอะลูก อะไรจ๊ะ มาให้ยาย
จำตา
มันแข็งอะสิลูก มันแข็งไม่ได้ ทิ้งขยะ ตาเล่เหรอ อ้าว
ไปไหน น้องเลยร้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้นี่หัวใจ
หัวใจร้องไห้
หัวใจ หัวใจดีสิ หัวใจยิ้มสิ หัวใจร้องไห้ได้ยังไง
เธอร้อง
โน อย่าไปกดสิ
เนี่ยหัวใจจ้ะ
อย่าไปกดน้องเพชร มือเนี้ย เดี๋ยวยายเอายางดีดกันนะ ยางดีดมือมันก็จะดีดอีก เอาปะ จักหน่อยสิ จักหน่อยไหม จักหน่อยไหม นะ จักหน่อยไหม
ไม่
ข่อยบ่ไลฟ์สดก็บ่อื้อเนาะ เพิ่นนี่ก็ได้ <laughs> เอาเลยพลอย เอาที่สบายใจเธอไปเลยจ้ะ <laughs> เอาที่สบายใจไปเลยนะจ๊ะ ให้เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ อื้อหือ ออกแบบสุดๆ เลย สุดๆ เลย หันหน้าหันออก เบ่งเลย เบ่งเลย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เมื่อคืนนี้ใครได้ดูสองสาวบ้างเอ่ย มั่วหน้าเวทีอย่างเดียวเมื่อคืนนี้